สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน นิทานเรื่องนี้ครับไหนๆก็ไหนนะครับพี่ครับไหนๆก็ไหนนะครับพูดเลยแล้วกัน นะครับไหนๆพูดเลยแล้วกันนะครับนะ เรื่องนี้ครับเปิดที่แรกนะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไหลพระนครก็รู้ครับผมว่าน่าไหลพระนครก็รู้ นิทานเรื่องนี้ครับกาลครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ5-6 ปีที่แล้ว ในหมู่บ้านสี่กอในนิทานเรื่องนี้ มันก็จะมี โครงการต่างๆเข้ามาโครงการกู้ยืมเงินโครงการอะไรเงี้ย อีดำก็ไปเป็นคณะกรรมการอยู่ในคณะหนึ่ง นะครับ คณะหนึ่ง นะครับ ก็มีโครงการเข้ามานะครับก็จะมีเงินกองทุนหมู่บ้าน นะครับก็จะมีเงินกองทุนหมู่บ้าน นะครับในช่วงนั้นก็มีเงินกองทุนหมู่บ้านเพื่อ ให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้ เอาไว้กู้ยืมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อมาครับสิครับ อีดำนะครับ ได้มีการยักยอกเงินกองทุนนี้ เอาเงินไปใช้ จนถูก ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจับได้ ในนิทานเรื่องนี้ นะครับ รู้สึกว่าจะยักยอกเงินนะครับ แสนสองแสนเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ผมเคยเล่ามาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะเมื่อช่องเก่าเลย ยักยอกเงินชาวบ้านครับ จนเขาจับได้อีดำต้องเอาเงินมาใช้หนี้ นะครับ และทำงานกันเป็นทีมขบวนการ ในช่วงนั้นๆมีการยักยอกเงินกองทุน ในหมู่บ้าน นะครับ เพื่อที่เอาเงินมาหมุน อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ในครอบครัวตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาดังมากนะในช่วงนั้นดังมาก ดังมากเลยนะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไหลน่าจะรู้ แล้วก็หลายๆคนในชาวบ้านน่าจะรู้ เรื่องเงินกองทุนอะไรทุกอย่างที่ดำมันยักยอกเงินไปรู้สึกว่าเป็น แสนหรือ200,000นี่แหละผมไม่แน่ใจแล้วเอาไปแบ่งกันทุกอย่างเนี่ยเอาไปแบ่งกันกับเพื่อนๆคนอื่น กับกรรมการคนอื่นไม่รู้เป็นใครนะนิทานนะนิทานนะนิทาน นะครับ จริงไม่จริงออกมาตอบหน่อยดำ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว ก่อนที่จะน้องตุ๊กตาจะหายนะครับ กูไม่เอะใจเลยขนาดเงินของชาวบ้านมึงยังอมเลย มึงยังโกงเลย กูไม่เอะใจเลยว่า เงินของป้าถุง เงินของแม่มึง เงินของไหล ของลูกมึงของผู้ช่วยจอร์จมึงยังอมเลย กูไม่เอะใจหรอกชาวบ้านมึงยังทำได้ขนาดนี้เลย นะครับผมไม่เอะใจเลยครับทุกท่าน จริงไม่จริงออกมาตอบกูหน่อย นะเรื่องนี้ดังนะครับเรื่องนี้ดังนะถามไหลพระนครได้นะเรื่องนี้ ให้ไหลพระนครไปถามตาชอหรือว่าชาวบ้านที่นั่นดู รู้สึกว่าจะเป็นโครงการอะไรสักโครงการหนึ่งผมจำไม่ได้น่าจะเป็นโครงการกองทุนหมู่บ้านไม่กองทุนหมู่บ้านเป็นโครงการเงินของชาวบ้านที่เขาเก็บออมอ่ะเก็บหอมรอมริบแล้วก็เอามาฝากอ่ะ ใครจะกู้ก็เอามากู้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องนี้ผมได้ยินมาจาก นะครับ ชาวบ้านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพี่ครับ นี่คือนิสัยสันดานของมัน มันยักยอกเงินของชาวบ้าน อมเงินของชาวบ้าน นะครับแล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารอะไรบางอย่าง จนเขาจับได้กัน จนเขาจับได้กัน นะครับ เรื่องนี้นะครับนะ แอดบอกก็น่าจะรู้ หลายคนในหมู่บ้านน่าจะรู้ยูทูบเบอร์หลายคนน่าจะรู้ ลองเช็คกันได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งในหมู่บ้านที่มันโกงเงินไป200,000อ่ะ แล้วเขาชาวบ้านเขาจับได้อ่ะ มันก็เลยต้องเอาเงินมาคืนชาวบ้านเขาผ่อนคืน นะครับผ่อนคืน แล้วมันก็ลาออก จากตำแหน่ง คณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งในชาวบ้าน มึงนี่แม่งสุดยอดคนจริงๆเลย เลว คนดีๆเขาไม่ทำกัน แบบนี้เขาเรียกคนเลว เข้าใจไหมครับ คนดีๆเขาไม่ทำกัน อมเงินชาวบ้านเนี่ย เขาลือกันสนั่นใช่ไหมเขาลือกันสนั่นเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะให้ที เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากนิทานนะ เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องไม่จริงนะ เรื่องจริงนะ ครับเพราะฉะนั้น ลองถามชาวบ้านดูได้ผมว่าไหลน่าจะรู้เรื่องมั้งหรือว่าช่วงนั้นไหลมันเรียน อยู่ที่โรงเรียนพระอยู่ที่มหิดลเนี่ยแหละ แต่ไหลมันหาข้อมูลได้ไม่ยากหรอกมันน่าจะรู้ มันกับชาวบ้านอีกคนหนึ่งอะนะครับ ได้มีการอมเงินยักยอกเงินในนิทานเรื่องนี้ครับนิทานนะครับเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ จริงไม่จริงออกมาตอบได้นะผมเชื่อว่าไหลก็รู้นะใครมีไลน์ไหลอะ ลองโทรไปถามไหลดูนะ ลองโทรถามไหลดูว่า จริงหรือไม่จริง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับ มันทำให้ผมรู้เลยว่าเฮ้ย มึงนี่แม่งชอบ ยักยอกเงินอมเงิน สันดานโจรแบบนี้เขาเรียกว่าสันดานโจรนะครับ มึงเป็นผู้หญิงมึงทำได้ขนาดนี้เลยกูยอมใจมึงเลย เรื่องนี้อดีตผัวก็น่าจะรู้ครับอดีตผัวรู้ครับ แล้วก็คนในชาวบ้านเขารู้กันครับ ช่วงนั้นมันลือกันสนั่นเลยลือ แล้ว รู้สึกว่าตกเป็นข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นหรือไม่เป็นเป็นอย่างแต่ชาวบ้านเขารู้กันนะครับชาวบ้านเขารู้กันว่าอีดำเนี่ยอมเงินโกงเงินตรงเนี้ย นะครับอีดำเนี่ยเป็นคณะกรรมการ จะเซ็นเงินทีก็มีอีดำแล้วก็มีเพื่อนเซ็นอีก เป็นเงินกองทุนชาวบ้านนี่แหละที่มาฝากกันเองนี่แหละ ผมไม่รู้ว่าเป็นกองทุนอะไร นะครับน่าจะเป็นเงินกองทุนชาวบ้านที่เขามาฝาก เป็นธนาคารชาวบ้านกันเองนี่แหละนะครับ อีดำนี้แม่งชั่วครับ FC ครับ ชั่วครับไม่ใช่ไม่ชั่วนะครับ ระยำนะครับคนดีๆเนี่ยเขาทำกันครับ อมเงินชาวบ้าน ตรงนี้นะครับ ทุกวันมาถึงชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้ไง มีแต่เรื่องมีแต่ราวนี่ไง ลองเช็คกันได้ครับ FC ใครที่มีไลน์ชาวบ้านลองเช็คกันได้ นะครับช่วงนั้นดังอยู่นะช่วงนั้นดังอยู่ ช่วงนั้นดังอยู่นะ เรื่องเนี้ยนะอีดำก็ลาออก เพราะว่าเขาจับได้แล้วไง <coughs> เขาจับแล้วได้แล้วก็คือเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในชาวบ้านแล้วนะครับช่วงนั้น ออกมาตอบกูดีว่าไม่จริง ออกมาตอบกูดีไม่จริง มึงนี่มันชั่ว นะครับ โอเคนะนิทานครับอย่าใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่3ผมรับผิดชอบนะครับ